วัสดีจ้ะ ต่อจากคลิปอันฮอนวอนวอนมันไงล่ะ ฟังเสียงวอนวอน เอิ้นแคนป้อนไข่ ฉีกสัญญา นั่นแหละค่ะพี่น้อง หิมะตกเด้ หิมะตกทวนๆ อยู่ขาวโอกโลกอยู่ บ่าย 2 โมงครึ่ง ข่อยเฮ็ดกับข้าวอ่อมอันนี้ล่ะ ข่อยก็สิไปฮับลูกข่อย ฮับน้องหนูนา ข่อยถ่ายทอดให้พวกเจ้าเห็นว่า สำหรับคนที่อยากมีผัวเป็นบักสีดานี่ค่ะ มาอยู่เมืองนอกเป็นแบบใด ข่อยก็คลิปที่ทำงานล้างจาน ทำอีหยังจ้ะ ข่อยก็พยายามเฮ็ดให้พวกเจ้าเบิ่ง ข่อยสิสื่อตรงนี้ให้คนได้เห็น เรื่องอื่นน่ะเอาไว้ทีหลัง ประเด็นของข่อยก็คือ หนูนาสวีเดนแฟนเพจ อยู่เป็นครอบครัวแบบนี้แบบนี้ ทำมาหากินเป็นแบบนี้แบบนี้ เวลาว่างๆ เฮาก็มากินตำบักหุ่ง ก็กินส้มตำให้พวกเจ้าเห็นก็คือ แบบใดบ่ได้รายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็มันสิคือหนังคือละครจำเลยรักนั่นน่ะค่ะ บ่แม่นว่าคนอัดคลิปสิมานั่งอัดคลิป มื้อนั้นกูจะอัดคลิปอันนี้ มื้อนั้นกูจะอัดคลิปอันนี้ ให้พยายามมองเป็นบ้านของข่อยไปเลยค่ะ ให้มองพยายามเป็นชีวิตของหนูนาสวีเดนแฟนเฟจ น้องหนูนาไปเลยค่ะ ลูกสาวข่อยล่ะค่ะ ข่อยน่ะชื่ออีนีเด้อค่ะ อีนี ลูกข่อยน่ะคือชื่อน้องหนูนา น้องหนูนาสวีเดนค่ะ น้องหนูนา ลูกข่อย เฟจนี่ก็สิเป็นเฟจบ้านๆ เฟจไม่มีอะไรหรูหรา เฟจบ้านนอก เฟจคนทำมาหากินธรรมดา ที่มีครอบครัวอยู่ต่างประเทศ ลูกเฮาอยู่คนละประเทศ ลูกเฮาผู้หญิงอยู่สวีเดน ลูกชายเราอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็เฮ็ดให้เห็นหลายๆ อย่างมุมมอง แล้วแต่คนสิเอา แล้วแต่คนสิบ่เอา เนาะค่ะเนาะ มันบ่จำเป็นจะต้องไปบังคับใคร เฮาเฮ็ดปกติขำๆ บางทีบางคลิปก็เป็นขำๆ ม่วนๆ อีหยังเขาก็คือลักษณะที่ว่า อีนีว่าง อีนีก็สันดานอีนีก็เป็นคนอย่างนั้น มักร้องเพลง มักอีหยังตามบ้าๆ สไตล์ของมันไปจังซี่นะ แล้วก็อันเฟจนี่ก็เป็นเฟจที่คือจั่งว่าน่ะค่ะเนาะ มักไผมักมัน คือจั่งเฮาติดตามดาราช่องใดช่องหนึ่ง เฮาก็เบิ่ง เขาก็บ่มีหยัง เขาก็มีตั้งแต่แบบนั้น มันคือจั่งเฮาติดตามรายการอะไรสักรายการหนึ่ง มันก็เป็นแค่แบบนั้นของมันไป เป็นแบบนั้นของมันไป เหมือนกับหนูนาสวีเดนแฟนเพจ ก็คือสิบ่มีอีหยัง ก็สิเป็นเดิมๆ ซ้ำๆ ซากๆ ซ้ำๆ ซากๆ อีนี่เข้าใจนะคะ ข่อยน่ะเข้าใจ ข่อยรู้จักค่ะ บางคนก็อะไรว่าซ้ำๆ ซากๆ อีหยังจั่งซี้นะ ซ้ำๆ ซากๆ เมื่อเขาเบิ่งหาสแต็กอีหยังจั่งซี้นะ ข่อยก็อยากด่ากัน แต่ว่าข่อยก็คือบ่อยากไปสนใจแล้ว ข่อยพยายามก้าวข้ามตรงนั้นมา แฟนคลับ ส่วนมากก็คือบอกบ่ต้องไปสนใจอีหยังจั่งซี้ ข่อยก็เลยบ่ต้องไป ไร้สาระจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง ไร้สาระ ข่อยก็ แต่ว่าจบเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คือจั่งบอกล่ะค่ะ มันซ้ำๆซากๆ เพราะว่าเฮาไปทำ เราบ่ใช่นักจัดรายการหรือนักรายการสารคดีที่เราจะไปนั่งเครื่องบินไปหาซื้อโซโซะแสวงหากิหลีดตั๊กแตนอยู่ฮูใด แอฟริกาแม่นบ่ค่ะ ต้องเข้าใจว่าเฟซนี้มันเป็นเฟซธรรมดาบ้านๆ ใครอยากบริโภคเฟซยายนี้หนูนา น้องหนูนาสวีเดนแฟนเพจ มันก็จะได้รับชกครอบครัวข่อย รับครอบครัวข่อย ข่อยก็คือไปถ่ายตามที่ข่อยอยากจะถ่ายได้ ตอนนี้มันหน้าหิมะ ข่อยก็สิบ่อยากถ่ายช่วงหิมะตกคักๆ เพราะอีหยัง เพราะว่ามันหนาวค่ะ เฮาสิไปกดถ่ายคลิปวิดีโออีหยังจั่งซี้ค่ะ ต้องบ่มีลูกไปนำ เพราะว่าเฮาอยู่เมืองนอกนะคะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิมานั่งทำคลิปซุมื้อซุมื้อเด้ พวกเจ้ารู้บ่ เวลาข่อยอัดคลิปปุ๊บ อัดคลิปปุ๊บ 5 นาที 10 นาทีเนี่ย ชีวิตข่อยทุกอย่างมันเป็นการทำงานหมดอยู่บ้านข่อย ข่อยต้องทำโน่นทำนี่ทำนี่ คือไม่มีเวลาแม้กระทั่งที่จะไปคอมเมนต์ใครเลย นึกภาพออกนะคะ เวลาทำคลิปปุ๊บ เลิกจากคลิปแล้วไปเฮ็ดอันนี้อันนี้เด้พี่น้อง เฮ็ดอันนี้อันนี้ แล้วเวลาข่อยสิมาเฮ็ดกับข้าวโชว์คลิปให้พวกเจ้าเบิ่งเสียค่ะ ให้พวกเจ้าเบิ่งน่ะ เฮ็ดอยากให้คนที่บ่เป็นเฮ็ดกับข้าวเป็น เฮาก็อยากสื่อให้เพิ่นเฮ็ดเป็นซิ บ่แม่นว่าแม่หนูนาจะมาจู่ๆแล้วมามีคนเตรียมของให้เอง แล้วก็เฮาเตรียมเอง มันยุ่งมันยาก ตื่นเช้ามาไหนจะล้างหน้า แปรงฟัน แปรงขี้เกียจ เอาลูกไปส่งไปอิหยังอีก ซั่วสิกินข้าว ตื่นกาแฟ ซั่วสิทำความสะอาดบ้าน พี่น้องเอ้ย บ่แม่นมันง่ายๆเด้พี่น้อง บ่แม่นมันขี้ๆ บ่แม่นมันธรรมดาเด้ค่ะพี่น้อง มันตดหัวขี้คักๆนี่เด้ โอ้ย ข่อยอยากเว้าพวกเจ้าเข้าใจข่อยว่า ยายนีไม่ได้หยิ่งจองหองหรืออะไร ยายนีต้องการให้แฟนคลับเข้าใจว่าเป็นจังซี่ล่ะค่ะ เป็นแบบนี้ล่ะ มัน บางคนส่งข้อความมาคุยกับข่อย ที่ส่งข้อความมาคุยน่ะ ข่อยคุยนะคะ คำสองคำอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าแฟนคลับเยอะจริงๆ แล้วก็ที่หนูมีเรื่องจะคุยด้วย สวัสดีค่ะ ยายนีอาจจะไม่ตอบ เพราะยายนีไม่รู้ว่าหนูมีเรื่องจะคุยด้วย สวัสดีค่ะ คุณจะคุยอะไรมา คุณก็คุยมา แล้วเราค่อยคุยกันสินะ ข่อยสิบ่ไปตอบไปอีหยังอีหยัง เยอะจริงๆ แฟนคลับเยอะมากๆ แฟนคลับน้องหนูนายิ่งเยอะ วันไหนที่ยายนีไม่ได้ลงเนี่ย ก็คือเขา ก็คือรอ ก็คือแฟนคลับน้องหนูนา ก็คือมีมาตั้งแต่แรกที่ข่อยบอก นั่นแหละค่ะ น้ำลายแตกบอกนี่ ข่อยอ่อมอันนี้พี่น้อง อ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อใส่อัน <coughs> บักสามกีบล่ะค่ะ บัดที่นี่ข่อยอ่อมเนื้อใส่บักสามกีบ โอ๊ย เอาคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ใส่หมวก เอาคลิปหน้าข่อยเปิดไฟก่อน มันโดนหลายมันก็เป็นตาหน้าเบื่อหน่ายคลิปนะคะ ข่อยก็บ่มักโดนๆ เฮ็ดคลิปหน้าข่อยสิเว้าอันอ่อมเนื้อให้เบิ่ง ตักให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย จับๆ จบๆ จุ๊บๆ